อันนี้เป็นโทรทัศน์ โทรทัศน์รุ่นเก่าเลยพี่น้อง การสิว่ารุ่นเก่าก็บ่แม่นเฮายังใช้อยู่ นี่เป็นจอแบบ อ่าจอสวดเขาจะเอิ้นว่า บ่แม่นจอแบนเนาะ <laughs> เออเอาสบายดีพี่น้อง อ่าผู้ใดที่มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้เนาะ จังซี่สำหรับอันน่ะวิดีโอนี้เนาะเป็นวิดีโอที่พิเศษที่บุญโญอ่ามาถ่าย เอ่อ ของเก่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะของเก่าแล้วเอามาเล่าใหม่ คือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนบุญโญก็หลังจากที่ อันน่ะเรียนจบเนาะเรียนจบมา แล้วก็ไป อันน่ะเฮ็ดเวียกเนาะเป็นอาสาสมัครอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะเป็นครูสอนนี่แหละแล้วก็เลยมีแนวคิดอยาก อันน่ะเฮ็ด เฮ็ดเวียกเพิ่มเวียกเสริม คิดว่านะเนาะก็เลยได้เอาอันน่ะ อ่าได้ไปเรียนรู้เนาะอันน่ะขั้นพื้นฐานในการซ่อมแปลงประเภทพวกอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทอ่าพวกอัน โทรทัศน์พัดลมเนาะแล้วก็ อันน่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่าหม้อหุงข้าวหยังต่างๆอะไรพี่น้องเนาะบุญโญก็อ่าได้เหาะได้ห้างมาคือดังที่พี่น้องเห็นแหละเดี๋ยวบุญโญสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตืม เนาะบุญโญสิอ่าขออนุญาตให้พี่น้องได้ ได้ฮู้เนาะบุญโญสิเล่าสู่ฟังว่าอ่าที่ผ่านมาหั้นบุญโญได้อันน่ะเฮ็ดหยังแด่ในบางช่วงบางตอน เนาะในบางช่วงบางตอน ก็คือนี่แหละพี่น้องเริ่มจากบุญโญก็อ่ามีเฮือนอ่าอยู่นำพ่อนำแม่อยู่ดังนี้นี่เนาะแล้วก็อ่าได้ อ่าคิดว่าจะสร้างอาชีพเนาะสร้างอาชีพหนึ่ง คืออ่าในการซ่อมแปลงนี่แหละเพราะว่าตัวเองก็ฮักมักในด้านการซ่อมแปลงแด่ อ่าอยู่มาช่วงหนึงก็ก็คือดังที่บุญโญเว้าแหละไปเหาะไปห้างไปเก็บเอาเครื่องเก่าเครื่องหยังมามาซ่อมเนาะเพื่อเป็นการอ่าซ้อมแด่แล้วก็ อ่าแบบว่า อ่าซ้อมแด่แล้วก็เห็นหูไปนำ แบบนี้เนาะดังที่เครื่องมันอยู่มะยะนี่แม่นหมดเด้ อ่าเครื่องมันอยู่มะยะนี่ก็แม่นบ่อยู่ค้นออกมาแต่ในเฮือนเพราะว่าเก็บไว้เด้เนาะเก็บไว้ก็เอาปะไว้ก็หกเฮือละเพราะว่าเฮาตัวเองเฮาก็บ่เฮ็ดนะก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟัง คือดังอันนี้คือกันเนาะจานดาวเทียมลาวเซตนี่ก็บุญโญก็เป็นคนหนึ่งที่จำหน่ายโอ้เอามาจำหน่ายหลายเครื่องเนาะจำหน่าย เอามาจำหน่ายแล้วก็ อ่าอะไรวะแบบ อ่าจำหน่ายค่ายแล้วก็ซ่อมแปลงไปนำ โอ้เป็นตัวแทนเป็นอ่านะฟรีแลนซ์บ่เด้พี่น้องเอ้ยอ่าได้ไปเข้าอ่างานเนาะไปเข้าอัน อันน่ะเยี่ยมยามอันโตโต บอนกระจายสัญญาณของลาวแซดอะนะบุญโญก็เข้าไปเนาะก็นั่นแหละพี่น้องบุญโญเว้าให้ฟัง อ่าตัวนี้เป็นอันนึงเนาะที่บุญโญจำหน่ายมา เป็นจานดาวเทียมลาวแซดก็จำหน่ายไปหลายสิบเครื่องเลยสิบหัวสิบชุดเนาะหลายหลายร้อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ผ่านมานะ เดี๋ยวก็เลยสิเก็บบางอย่างเนาะเก็บบางอย่าง อันที่มันพอใส่ได้แล้วเอาไปไว้เอาสิเอาใส่รถสามล้อนี้ไปไว้เฮือน อ่าไปไว้เฮือนเพราะว่าอยู่นี้เราก็บ่ได้อยู่เราอยู่นำแต่ก่อนเราอยู่นำพ่อนำแม่นะแต่ว่าบัดนี้มันอยู่สิอ่าเก็บเครื่องบางอย่างออกเมือเนาะ นี่เป็นพัดลมเป็นอ่าเครื่องมายุมาเนี้ยเป็นอิหยังดิพี่น้องเอ้ย ขุดค้น ตัวนี้ก็เอามาซ้อมมาเฮ็ดเบิ่ง มาเฮียนฮู้เลย อ่า แตกตุบๆตับๆไปก็ไล่เทื่อเนาะ <laughs> คิดว่าสิเอามา อันนะมาใส่นะมาแปลงใส่ได้พอใส่ได้ก็แปลงใส่ไปดิ สุดท้ายก็ บ่เกิดผล อ่าชีวิตคนเฮากันเนาะพี่น้องเนาะสิว่าจังได อันนี้เป็นเครื่องโทรทัศน์นี่นะเครื่องในของโทรทัศน์นี่แหละ อ่าตัวในโทรทัศน์ นี่ตัวนี้ก็เป็นหัวอันน่ะ อ่าลาวเซตเนาะลาวเซต นิ้วมันยะพี่น้องนี่มีฮอตมีตอกมีเตอร์ นี่มีเตอร์ก็ไปซื้อมา ผู้บ่ผู้บ่ฮู้อันเกี่ยวกับไฟฟ้าก็บ่ฮู้ดอก นี่มาใหม่อยู่ดิ นี่เนาะโอ้ทาน ความมันอันนั้นนะโดกเก่าเบิด อ่า ยังมาใหม่ได้นี่เนี่ย เอามาคิดว่าสิมาสร้างอาชีพจังสีนะ แต่ก็บ่เป็นพ้นบ่เป็นพ้นก็บ่เป็นหยังชีวิตคนเฮาก็ดิ้นรนไป เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเอาไว้ โยก็สิเก็บไปไว้ อันนี้ก็เป็นกล้อง กล้องรับสัญญาณนี่ อินโฟแซต จานดาวเทียม โอ้มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อพี่น้องเลย นี่เป็นก๊อกน้ำ โอ้เต็ม อ่าอันนี้ก็ก๊อกน้ำ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ Lenovo อ้าวนี่มันคือมี Lenovo สองอัน ออกลูกปะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็น Lenovo ตัวนี้ก็ Lenovo รุ่นเดียวกันบ่ อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ย จะได้กดเครื่องกดของ ยุบมาเนี่ย แล้วต่อมาก็มาบอกเรื่องน้ำนี้อีก นี่ ตัวนี้ก็เป็นน้ำแมกเนติกน้ำเฮิงจี บริษัทเฮิงจีอันนี้เป็น กระเป๋าของหัวเครื่องเนาะกระเป๋าของหัวเครื่อง ท่อน้ำอะไรทำไม โอ้ เป็นปึมเป็นหยังกับพี่น้องบักไล่นี่ นี่คนไปทิมแหละบัดนี้ ยังก็มี รหัสก็ไล่หน่วย แต่บางอันก็ใส่ได้อยู่ได้พี่น้อง แต่บางอันก็ใส่ได้อยู่ ขุดค้นของเก่า <laughs> ชีวิตคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาหยังเอาแน่เอานอนบ่ได้เลย ขนาดอันนี้เอาไปทิมได้ก็มีแล้ว อันนี้เอาเก็บไว้คิดว่ามันดีนะ พอซ้อมได้สินะ ก็เลยเก็บไว้ ตัวที่มันบ่ดีก็เอาทิมไปไล่หน่วยแล้วไปเก็บมา ตู้เย็นเด้ เนาะ เป็นตู้เย็นเด้ ว่ากันไป ก็มักเลย บ่เรื่องมักมัก อันนี้ Bounyoo ก็สิได้เอามาซ้อม ตัวนี้แก๊ส ตัวนี้เป็น อ่า อ่า อันนี้ อันนี้ เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่น อ้า เบิ่งหนูเฮ็ดนะ มันหมด โคตรละติ เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นตัวนี้กะ เอา จังซั่นเด้พี่น้อง วิดีโอนี้ก็ Bounyoo สื่อสารให้พี่น้องฮู้คือจังซั่นเนาะ ก็มีหลายเรื่องหลายราวอยู่ <laughs> ชีวิตของคนแต่ละคนมันเรื่องเล่ามันบ่สุดหรอก ตั้งแต่ว่าผู้ใดเล่ามันสิ สิดีกว่าก็เท่านั้นเนาะ ม่วนกว่า บางคนเอาชีวิตตัวจริงมาเล่าก็ม่วนเด้ อ่า ขอบใจทุกคนที่เข้าใจและก็ติดตาม Bounyoo มาตลอดเนาะ ผู้ใดที่เบิ่งวิดีโอนี้จนจบเนาะ อ่า ฝาก อ่า กด อ่า เลขยี่สิบห้าแล้วก็คอมเมนต์มา มีความคิดเห็นเป็นอะไรในเรื่องที่ Bounyoo สื่อสารไปนี้เนาะ อืม เอาผู้ใดที่เบิ่งจนจบก็สิเข้าใจ Bounyoo เนาะ อ่ะ พี่น้องเบิ่งดำเนินการต่อไป ชีวิตบ่สิ้นกันต้องดินต่อไป เนาะ ขอบใจทุกท่านทุกคน บ๊ายบาย เอาไว้คลิปหน้าเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ